你好大家好สวัสดีค่ะ มาพบกับเหล่าซือบิวอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาจีนนั่นเองนะคะ你好สวัสดี สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เหล่าซือก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องเหยียนเซ่อสีไปใช่ไหมคะ สีมีอยู่ด้วยกันเท่าไหร่คะเจ็ดสีใช่ไหมที่เหล่าซือได้สอนไปนะคะ แล้วก็จะมีการทบทวนคำศัพท์นะคะ เรื่องอ่าชู่อะไรคะชู่เฉก็คือการนับตัวเลข แล้วก็ชิงชีสัปดาห์ แล้วก็เหยียนเซอร์นะคะทำไมเราซื้อถึงต้องอะไรคะอ่าทบทวนผู้สีเรื่องตัวเลขอยู่บ่อยๆ เพราะว่าตัวเลขนะคะ มันเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็ไม่อยากให้หนูลืมนะคะ เพราะว่าตัวเลขมันไม่ได้มีแค่สิบ หนึ่งถึงสิบ มันจะมียี่สิบ สามสิบ ตอนนี้เราซื้อก็ได้สอนไปเท่าไหร่คะยี่สิบใช่ไหมคะยี่สิบ ต่อไปตามด้วยสามสิบ แล้วก็สี่สิบนะคะ เรายังไม่ทิ้งตัวเลขนะคะ ต่อไปอะไรคะ ก็คือการจงเหวินชู่เฉวยนับตัวเลข อันนี้เราทบทวนนะคะ อ่า อันนี้เรารู้แล้วก็คือ 一 หนึ่ง เออ สอง สาม สาม ชื่อ สี่ อู่ ห้า ลิ่ว หก ชี เจ็ด ปา แปด จิ๋ว เก้า 十 สิบ อ่า 十 สิบ อันนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขอะไรคะ ตัวเดียวใช่ไหมคะ ตัวเลขตัวเดียว ต่อไปสองตัวก็คือ十一 สิบเอ็ด 十二 สิบสอง นักเรียนสังเกตนะ ถ้ามีคำว่าอ่าสิบใช่ไหมคะ จะมีตัว十อยู่ข้างหน้าตลอด เพราะว่า十ก็คือจำนวนอะไรคะสิบนั่นเอง เลขสิบนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นสิบสองก็คือ十二 สิบสาม十三 สิบสี่十四 สิบห้า十五 สิบหก十六 สิบเจ็ด十七 สิบแปด十八 สิบเก้า十九แล้วก็สุดท้ายก็คือ二十ยี่สิบนะคะ เพราะว่าเออคือเลขสอง十ก็คือเลขสิบนะคะ รวมกันเป็น二十ยี่สิบอันนี้ตัวเลขนะคะ ต่อไปก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดก็มีเท่าไหร่คะเออซื้ออีเดี๋ยวเราก็มาเรียนกันอีกนะคะ ต่อไปชิงชีสัปดาห์ชิงชีสัปดาห์นะคะชิงชีอีอะไรคะ วันจันทร์ชิงชีเออวันอังคารชิงชีซานวันพุธเนี่ยวันนี้นะคะชิงชีซานก็คือวันพุธนั่นเองนะคะชิงชีซื่อวันพฤหัสบดี 星期五วันศุกร์ 星期六วันเสาร์ 星期天วันอาทิตย์นั่นเองนะคะอ่าทีนี้เราซื้อก็ยังสงสัยว่า今天星期几วันนี้เป็นวันอะไรคะอ๋อก็คือวันนี้เป็นวัน พุธใช่ไหมคะวันพุธก็คือ ก็คืออะไรคะ星期三นั่นเองนะคะ星期三วันพุธนั่นเองส่วนเมื่อวานก็จะเป็นวันอังคารใช่ไหมคะ อ่า昨天ก็คือเมื่อวานก็คือ星期二วันอังคารพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะวันพฤหัสบดีก็คือ明天星期เท่าไหร่คะ星期四นั่นเองนะคะวันพฤหัสบดีแถมยังเป็นวันแม่อีกใช่ไหมคะเพิ่งอ่าวันพฤหัส ต่อไปนะคะเรื่องใหม่ของเราก็คือเรื่องอะไรคะเหยียนเซอร์ใช่ไหมคะเหยียนเซอร์ก็คือสีนั่นเองนะคะสีที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วมีด้วยกันเท่าไหร่คะ七个颜色ใช่ไหมคะ七ก็คือเจ็ดเจ็ดสีด้วยกันนะคะอ่าสีอะไรบ้างจำได้ไหมสีที่หนึ่งก็คือหวงเซอร์ สีเหลืองใช่ไหมคะหวงเซอร์ สีเหลืองอ่าหวงเซอร์สีเหลืองต่อไปเฟินหงเซอร์ เฟินหงเซอร์เฟินหงเซอร์ก็คือสีชมพูนั่นเองนะคะเฟินหงเซอร์ ต่อไปสีเขียว绿色绿色สีเขียว อ่า绿色สีเขียว ต่อไปสีส้มก็คืออะไรคะ橙色橙色ก็คือสีส้มนั่นเองนะคะ橙色สีส้ม ต่อไป蓝色蓝色蓝色ก็คือสีฟ้านั่นเองนะคะ蓝色สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินก็ได้นะคะ สีน้ำเงินก็ได้นะคะเทียบเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะหลานเซอร์นะคะ ต่อไปจื่อเซอร์ จื่อเซอร์จื่อเซอร์ก็คือสีม่วงนั่นเองนะคะจื่อเซอร์สีม่วง สุดท้ายหงเซอร์ หงเซอร์หงเซอร์ก็คือสีแดงนั่นเองนะคะหงเซอร์สีแดงอ่ะเรายังขาดสีอะไรคะสีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลใช่ไหมคะหงเซอร์สีแดง สัปดาห์ที่แล้วเราซื้อให้หนูระบายสีเกี่ยวกับอะไรคะผลไม้ให้ตรงกันใช่ไหมคะตรงกับสีอ่าทีนี้รูปแรกก็คือสีส้มก็คือรูปอะไรคะอ่ารูปส้มนั่นเองนะคะก็คือสีส้มเฉิงเซอร์รูปที่สองพิงกัวแอปเปิลต้องสีแดงหงเซอร์ต่อไปชุมอะไรคะชมพูแน่เลยก็คือเฟินหงเซอร์ออกสีชมพูนะคะ ต่อไปลูกพีชก็สีส้มนะคะก็คือเฉินเซอร์ ชีกวาแตงโมหงเซ่อสีแดง ส่วนองุ่นภูเถาก็คือองุ่นก็คืออะไรคะ จื่อเซ่อสีม่วงนะคะ สีเขียวก็มีใช่ไหม ต่อไปกล้วยต้องสีอะไรคะ สีเหลืองก็คือหวงเซ่อ มะละกอเราซื้อให้เป็นหวงเซ่อสีเหลืองก็คือตอนสุกแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ชาวเหมยสีแดงก็คือหงเซ่อ ตามด้วยสับปะรดก็คือหวงเซ่อนะคะ สับปะรดก็คือปัวหลัวนะคะ สับปะรด สีเหลืองหวงเซ่ออ่าทีนี้เรามาต่อเรื่องของเราสามสีนะคะ อ่าต่อเลยก็คือสีอะไรคะ สีดำนั่นเอง อีกาดำ สีดำนะคะ ก็คือเฮยเซอร์สีดำ เฮยเซอร์สีดำ อ่ะ อีกาดำกำลังทำอะไรคะ เหมือนกำลังจะร้องเพลงเลยนะคะ เฮยเซอร์สีดำ เฮยเซอร์สีดำนะคะ ต่อไปคิตตี้สีขาวก็คือ 白色สีขาว 白色สีขาว ก้อนเมฆก็เป็นสีขาวนะคะ 白色ได้เหมือนกันนะ ก้อนเมฆ 白色สีขาว เมื่อกี้อะไรคะ 黑色สีดำ 白色สีขาว ต่อไปสุดท้ายสีน้ำตาลรูปหมีก็คือ จงเซ่อ จงเซ่อ จงเซ่อก็คือสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ เราเพิ่มมาสามสีก็คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำตาล สีดำก็คือเฮยเซอร์ สีขาว 白色แล้วก็สีน้ำตาล จงเซ่อนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูฉายหงเซ่อเรามาดูอ่าสีของ อ่ารุ้งกันนะคะ สีของรุ้งมีอยู่ด้วยกันกี่สีอ่านับค่ะ ก็คือ 一、二、三、四、五、六、七 มีอยู่ด้วยกัน 七เท่าไหร่คะ七个颜อะไรคะ颜色ก็มีคือมีอยู่ด้วยกันเจ็ดสีนั่นเองนะคะ สีแรกก็คือสีม่วง สีม่วงเราเรียนผ่านมาแล้วก็คืออะไรคะ จื่อเซอร์ใช่ไหมคะ จื่อเซอร์ก็คือสีม่วง สีที่สองนะคะ ก็คือสีน้ำเงินเข้มนะคะ เราสามารถอาบ แปลว่าหลานเซอร์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าให้ตรงตัวเลยก็คือจะเป็นสีเฉินหลานนะคะ เฉินหลาน เฉินแปลว่าเข้ม หลานก็คือหลานเซอร์สีน้ำสีฟ้านั่นแหละค่ะ ก็เลยอะไรคะ เฉินหลานสีน้ำเงินเข้มนะคะ แล้วก็สีที่สามก็คือ หลานเซอร์สีฟ้า สีที่สี่อะไรคะ 绿色สีเขียว สีที่ห้า 黄色สีเหลือง แล้วก็สีที่หกก็คือสีส้ม 橙色สีส้ม สุดท้ายสีแดงก็คือ 红色แล้วก็จะมีก้อนเมฆเห็นไหมคะ จะมีก้อนเมฆก็คือ 白色สีขาวนั่นเองนะคะ บนท้องฟ้าก็จะเป็นสีอะไรคะ 蓝色สีฟ้าใช่ไหมคะ วันนี้จะให้หนูระบายสีสีรุ้งนั่นเองนะคะ ก็คือสีที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ให้หนูระบายสีให้สวยงามนะคะ สีรุ้งมีสีอะไรบ้างที่เราสอนไปเมื่อกี้สีม่วง จื่อเซอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีหลานเซอร์สีฟ้า แล้วก็สีฟ้าเข้มด้วยใช่ไหมคะ หลานเซอร์หรือว่าเราจะเรียกว่าเชิญหลานก็ได้ แล้วก็จะมีอะไรคะ 绿色สีเขียว 黄色สีเหลือง 红色สีแดงก็ว่าไปนะคะ ให้เราจำสีให้ได้ แล้วก็ก้อนเมฆก็จะเป็น白色สีขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็เราซื้อจะมีวิดีโอให้หนูฟังด้วยนะคะ ว่าระหว่างสีแดงผสมกับสีอะไรคะ สีน้ำเงินเป็นสีอะไรนะคะ เพราะว่าแม่สีมีอยู่ด้วยกันสามสีกันก็คือสีแดง 红色แล้วก็黄色สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ อะไรคะ 蓝色นั่นเองนะคะ แม่สีสามสี เวลาเขาผสมกันเป็นสีอะไรนะคะ เราซื้อจะให้หนูฟังในรูปแบบของภาษาจีนนะคะจำให้ดีนะว่าเขาพูดว่าสีอะไรบ้างนะคะอ่าไปฟังกันเลยค่ะ
竹兜智慧岛。九九，
呃，
这是我画的黄瓜，
呃，呃，
我想给黄瓜涂上绿色。
呃，诶，
哪两种颜色混合会变成绿色呢？
嗯，呃，不知道。
宝宝，你知道哪两种颜色混合会变成绿色吗？快和我们一起来玩颜色变变变的游戏吧！颜色变变变。
一起来和颜色玩变魔术游戏吧。红色和黄色混在一起，会变成什么颜色呢？
红色和黄色混在一起，变成了橙色。
红色和蓝色混在一起，又会变成什么颜色呢？
红色和蓝色混在一起，变成了紫色。
黄色和蓝色混在一起，会变成什么颜色呢？
黄色和蓝色混在一起，变成了绿色。
红色、黄色和蓝色三种颜料混在一起，又会变成什么颜色呢？
红色、黄色和蓝色三种颜料混在一起，变成了黑色。
一起来玩涂色游戏吧！我想要橙色的南瓜。哪两种颜色混合会变成橙色呢？
试一试红色和黄色混合吧。哈哈，红色和黄色在一起变成了橙色。
哈哈，橙色的南瓜。我想要紫色的葡萄，哪两种颜色混合会变成紫色呢？
试一试红色和蓝色吧。红色和蓝色混合变成了紫色。哈哈，紫色的葡萄。
我想把卷心菜变成绿色的，哪两种颜色混合会变成绿色呢？
试一试黄色和蓝色混合吧。黄色和蓝色混合变成了绿色。
哈，绿色的卷心菜。我想要黑色的饼干，哪几种颜色混合会变成黑色呢？
试一试红色、黄色和蓝色混合在一起呢。哈哈，红色、黄色和蓝色混合在一起变成了黑色。哈哈，黑色的饼干。
我知道了，黄色和蓝色混在一起就会变成绿色。嘿嘿。
<laughs> 黄色和蓝色混合变成了绿色。现在可以给黄瓜涂色喽。嘿嘿，嘿。